เองก็กดซ้ายขวาไปบาค้างไว้
โหครับพี่สาวเฮ้ย
พี่สาวรุนแรงจังครับโอ้ยโอ้
ไม่
เฮ้ยพี่
ผมว่าไม่น่าใช่พี่สาว
ฮะ
จะฆ่าผมเพื่ออะไรอ่ะ
ก็เขาเป็นผู้ชาย
เฮ้ยพี่
เสียงใครวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสียงใครวะเอาแล้วใครขึ้นรถอ่ะ เออใจเย็น
ทำไมมันไม่ได้วะ
กดค้างเลยเพื่อน
ไม่คิดมันกลับจากประเทศเนี่ย
มันจะอีโมให้เลยเหรอ
ถ้าใครปล่อยคลิกขวามันก็จะปาดให้
พี่สาวลงจากรถผมด้วยครับ ลงสิครับ ลงครับโอเคครับบอกง่ายๆ
เอ้ยไอ้หนุ่มเอารถมาจากไหนอ่ะทำไงอ่ะ
เอารถมาจาก
เออ
ไหนวะ
ตาม
อยากได้อ่ะอยากได้
ผมมาตามผมมาตามผมมา
โอ้พี่สาวใจเย็นครับอย่ารุนแรงอย่าใช้ความรุนแรงสิครับโอ้โหพี่
ตามมาตามมาตามผมมาพี่สัตว์เออคนไหนอ่ะ
ผม
โอเคตามมาตามมานั่นนะไปกดอีตรงนั้น
เสียง โอ้โหโอเคอะอะไรนะ
เออ <laughs> ขับชน
ฮะ
รถพังไว้แล้วพี่
เฮีย
ใช่ใช่
ใช่อันนั้นเสียงคุณเหรอครับ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
อ้าวหาย
กระโดดฆ่าแล้วขนาดนั้นไม่หายก็แปลกเลย
เอ้ยกูตาย
อันนั้นเสียงคุณเหรอครับ
เฮีย
ฮัลโหลพี่สาวอันนั้นเสียงพี่สาวเหรอครับ
ไอ้ควยเอ้ยกูตายเฉยเลยไอ้สัตว์
เอานะไม่ไหว
ไอ้ใครก็ได้ชุบพี่หน่อยน้อง
โอ้พี่สาวอุ้ยอุ้ยพี่สาว
เดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบ
ไอ้เหี้ยใจเย็น ใจเย็นครับ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ใจก็พี่
เฮ้ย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 อะไรวะเฮ้ยอะไรวะ
ใจก็พี่ เหี้ยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยกูเสียสิ่งแล้วช่วยกูด้วยเพื่อน เออกูไม่อยู่กับมึงแล้ว
ตื่นกันยังครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้เหี้ยกัน เชียร์กันช่วยกูด้วย
โอ้ยติดโคตรง่าย
พี่แสบ
ตรง
คุณทำให้ผมเสียสิ่ง คุณมัน
คุณ
ชั่ว
คุณทำลูกผมเสียสิ่งได้ไงครับ
เออจัดการเอาเหี้ย
คุณทำลูกผมเสียสิ่งได้ไง
อ่ายี่โง่ไอ้ควายสัตว์โง่จัดไอ้สัตว์โง่จัดไอ้เหี้ยแค่ตัวผู้หญิงอ่ะเชียร์อะไรเออ
แล้ว หูดับอ่ะแล้วหูดับ
เออจัดเออจัดไอ้เหี้ย
อะไร อะไร
กูโทรไปเชียร์บี้ว่าไงสัตว์
มึงอะไร มึงเหี้ยอะไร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 
น้องใจไงเหี้ยว่าผู้ชายคนนี้เป็นไงเรียนปะ
ควายตายไปซะ
คือโคตรบ้าสัตว์โคตรบ้า
เหี้ย
เอ้ยประเทศนี้
โคตรบ้า
บ้าเหี้ยอะไรสัตว์ใครพูด
เซิร์ฟเรื้อนหรือคนเรื้อนวะ อยากรู้ว่าประเทศนี้
จริงมันบอกว่ามีเลี้ยนเลี้ยนจัดไอ้ควายสัตว์
มึงมามึงมา
โอ้ยบ่นอะไรนักหนาวะ
มึงมาเซ่ มึงมา
ใครทำอะไรลูกกูวะ
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยรถบังคับก็ขับกันนักกันหนาเลยเฮียนิยมเนี่ยสัตว์
เออมึงจะเอาน้ำเหี้ยอะไรก็ได้กันหาไอ้สัตว์ ต่อยแม่งเลย
นิยมเนี่ยสัตว์ไอ้
เออ
เออกู
เฮีย
ตาย
ชอบอ่ะ
ชอบกูชอบมึงไหมล่ะแล้วกูชอบกับมึงไหม มึงด้วยไอ้เหี้ยเร็ว มึงด้วยเพื่อนเหี้ยนี่
เฮ้ย
อ่าเอ้ยมันมีสกอร์ด้วยนี่
มึงจะขับรถเพื่ออะไร มึงด้วย แล้วมึงชนทำไมอ่ะ แล้วมึงชนทำไมอ่ะ หายแล้วใครยิงกู
เดี๋ยว
หา ไหนเอา ตายห่าหมดแล้วมึงมา เอา
เอาอีเอเลี่ยนนี่ดิตีอีเอเลี่ยนดิเดี๋ยวมึงตีดิ
เออก็ได้
ตีไปเออตายเรียบร้อย
กูตีหมดไม่สนลูกใครมึงมาเอาเหี้ยใครอีโมกวะ
ไปจบ
โอ้ใจเย็นครับพี่ มึงมามึงมาดิมึงมาดิมาดิ มาดิมึงมามึงมาให้หมดเลยมึงนอนทำไมอ่ะมึงมาดิไอ้นี่มา
เรียบร้อย
ฆ่ามันเลยเพื่อน มึงมา ฆ่ามันเลยเพื่อน
เดินเก็บปืนก่อนเพื่อน
ไหนอะเพื่อน
ไอ้มึงทุบมันดีน้ำ
ตายซ้ายหมด แล้วใครยิงกู
ตัว
ยิงใครไม่ยิงยิงเพื่อนตัวเอง
ไอ้เหี้ยก็กูจะยิงอีดอกนี่มึงไปอยู่ข้างหลังมันพอดี